ตึงหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำ
พะเนียง
คั่วพะแนงกะทิกันอยู่ ชาหน้าได้นะคะ ไปเรื่อยๆ ไฟกลางๆเนาะ ไฟกลางๆคือไม่ต้องรีบมาก
ค่ะ
ค่อยๆคั่วไป ค่อยๆทำไป เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ มาแล้ว ถึงไหนแล้ว
ปรุงแล้ว
โอ้ น่ากินมากเลยเนาะ
มีคนมา
โอ้ น่ากินมากเลย โอ้ เข้มข้นมากเลย โอเค โอเค